นะครับ เพื่อคนหนองแวงของเราครับ
ใส่คำว่าจังไหนย่ำเราออกมาตบมือซื่อๆคำว่าจังไหน ตบซื่อๆเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสสหมู ขอเศร้าเมื่อยก่อนแล้วครับ
สบายดี
นั่งเศร้าเมื่อยก่อนก่อนที่เสีย
เอาเลยครับ
ไม่เศร้าเมื่อยสักก่อน
ลูกพี่ไงจะถามอยู่เลย
ของแท้ ซึ่งผมกับว่าไปคนเดียวที่ว่าห้องจักเพิ่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร บัดเมื่อที่เพิ่นขออนุญาตมา แนะนำสักคนเนาะ
ครับ
ผู้ที่เขามาเมื่อนี้
ครับ
เอา ผู้ใหญ่บ้านก่อนเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ครับมาช่วยเงิน อ่า งานที่วัดหมู่แปดครับ โอ้ พระเอกหมอลำเก่าครับ
เจ้าหน้าที่พรรคเพื่อไทยทุกท่าน ท่านผู้นำชุมชนนะครับฝ่ายปกครองท้องที่เฮา ทั้งสิบหก หกสิบสี่ท่านให้กับพี่น้องที่ท่านมานะครับโดยขอบอกไปก่อนนะครับว่าองค์กรตำบลหนองแวงเฮานะครับเป็นองค์กรที่อยู่ระหว่างกึ่งกลาง กึ่ง
ตลอดเวลาช้านานแต่ไม่เคยประสบผลสำเร็จวันนี้ท่านจะมาขอพบปะกับพวกท่านด้วยหัวใจรักของท่านความเรียนเชิญครับท่านสส
ครับก็ กราบเรียนนะ ท่าน นายกนะ ท่านรองนายกท่านบอกว่า ผมประทับใจ เพราะว่าเห็นทีม นายกกับทีมรองนายกกับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นหนึ่งเดียวกัน ผู้ที่ได้เป็นสจคะแนนสี่หมื่นเลยครับ เพราะว่ามันมันเรื่องเบิดอำเภอเมืองแล้วก็เบิดอำเภอดอนจานอีกอีกอันหนึ่ง ท่านทักษิณถามผมว่า หมูจะเอาใครแทนเงินไม่จบ ผมก็ว่านะเป็นนักกฎหมายแต่ก่อนเป็นผู้จัดการแบงก์กรุงเทพแล้วก็ลาออกมาซอยเรื่องกฎหมาย ผมก็ว่าผมเอาพี่สุขุมพงศ์อีกแล้วครับกับมีคนเสนออยู่สองคนคือคุณผู้ ใหญ่เห็นแล้วฝึกออกไอ้ชลบ เป็นเราเป็นศึกษาในการศึกษาโรงเรียน แม่เป็นคู่ครับอาจารย์ประจวบทักษิณมหาในโรงพักให้รักไทย ถ้าแม่นที่ถ้าแม่นบ่เป็นคนที่ดื้อได้เป็นผู้แทนแล้ว เพราะอย่างว่าที่ เขาเอาวุธเรียกที่ที่เป็นลูกพระเยซูแจกวง ผมก็อ่านข้อความของเขาแต่ว่ายังสุขุมพงศ์เป็นก็เป็นปีเดียวแล้วก็เศร้า แต่ว่าแต่ว่าปุ๊บบาดไม่พูดเป็นเรื่องยักตลาดทางเล่นของสีทางโลก อำเภอเมืองผมชนะทุกคนครับแต่ว่า จากให้ยอมรับ ผมกล่าวเรียนพี่น้องว่า ผมสู่อะไรดีครับ แต่ว่าเมื่อกี้ว่าไม่ได้เป็นเรื่องเป็นสามารถผมได้เป็นสองคนกันเลย ปี แล้วไม่ได้รับทุกหน่วยเลย พอหีบไปไปส่งโรงเรียนปปสเป็นประกับเป็นกี่หอหีบนับไปแล้วหีบหีบแล้ว เออผู้ใดไปว่ากับแม่สำนักงาน เออไปไปทั้งผมเลยเออเด็กกี่พ่อจะเป็นหมอสูตรกันว่าเล่นเป็นโลกับเล่นเป็นกำนันอยู่เออไปเล่นสาราอยู่กลางบ้านทุ่งท่ากันตรงแม่บอกครับเออ นี่แหละคนนั้นโมโหผ่าเนี่ยผมก็เย็นร่วมครับ เออแต่ว่าเปิดเรื่องที่ได้นับปีหนึ่งอยู่นั่นปีหนึ่งเรื่องที่ได้นับแต่พอได้นับแล้วบอกหมูว่าเป็นเจ้าของน้ำแล้วกับเรื่องเจ้าของเศรษฐีน้ำถามว่ามือเต็กกี้เนี่ย ผมอยากเป็นผู้แทนเตรียมตัวสมัครเพราะว่าในโลกทุกพี่น้องที่เบิ่งแต่ปีซีซี